คนที่เขาได้รับการโปรโมทหรือว่าเติบโตในการทำงานประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนี่ยนะครับเขามักจะเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจในระดับที่สูงเสมอคำถามคือทำยังไงครับเราถึงจะได้รับความไว้วางใจได้รับความเชื่อใจจากคนรอบตัวเราในระดับที่มากขนาดนั้น2050 Podcast ในวันนี้มีวิธีการที่จะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนฟังครับเพื่อทำให้ทุกคนสามารถกลายเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจได้นั่นเองไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2050 Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยให้คุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับวันนี้อยู่กับเธมส์เหมือนเดิมนะครับผู้เขียนหนังสือรื้อสร้างต่างโต REINVENT 34 วิธีรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่เพื่อพร้อมรับมือการทำงานในโลกอนาคตนะครับก็วันนี้เรื่องที่เราจะเอามาชวนคุยกันเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างความเชื่อใจนั่นเองนะครับก็อย่างที่ได้เกริ่นกันมาตั้งแต่แรกแล้วถูกไหมครับว่าคนที่เขาเติบโตหรือว่าประสบความสำเร็จในการทำงานเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะก็ต้องเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจในระดับสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านของการทำงานในด้านของความสัมพันธ์เนาะเวลาใครสักคนจะเติบโตขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องได้รับความไว้วางใจเลยคือเขาต้องได้รับความไว้วางใจจากคนที่อยู่ในระดับสูงกว่าเขาถูกไหมครับคนที่อยู่ในระดับสูงกว่าเขาเชื่อใจจึงได้รับการผลักดันเช่นเดียวกันครับคนที่อยู่ในระดับต่ำกว่าเขานะพูดง่ายๆว่าทีมงานเขาหรือว่าคนที่ร่วมงานหรือว่าลำดับอยู่ในระดับที่เท่ากันกับเขาเนี่ยมีความเชื่อใจไว้วางใจเขานะครับก็ยิ่งเป็นสิ่งที่คอย support คอยผลักดันจากคนข้างล่างยิ่งทำให้เรามีแรงหนุนในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเติบโตได้มากขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันว่ามันมีแนวคิดยังไงบ้างนะที่จะทำให้เรากลายเป็นคนที่ได้รับความเชื่อใจนะครับความไว้วางใจจากทุกคนมากขึ้นมีหลายครั้งนะครับที่ทำให้คนมักจะเข้าใจผิดเนาะว่าการที่เราเป็นคนเก่งทำงานได้ดีเนี่ยนะครับก็มักจะได้รับความไว้วางใจที่มากตามไปด้วย มันอาจจะเป็นจริงในบางส่วนเท่านั้นนะครับเพราะคุณต้องไม่ลืมว่าบางครั้งเนี่ยคนเก่งก็เป็นคนที่ ดูแลคนอื่นไม่เป็นเนาะเอาใจคนอื่นไม่เป็นนะครับเน้นแต่ผลลัพธ์เน้นแต่ตัวงานเป็นหลักทำให้บางทีเนี่ยเขาก็ก่อให้เกิดการ เขาเรียกอะไรล่ะการกระทบกระทั่งกันนะครับหรือแม้กระทั่งความไม่เข้าใจคนรอบตัวเนาะจึงไม่ได้รับความเชื่อใจความไว้วางใจจากคนรอบตัวด้วยนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นจุดที่เราอาจจะเน้นย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องของการสร้างความไว้วางใจนะครับวันนี้นะครับสิ่งที่จะเอามาแชร์ให้ฟังเนี่ยมาจาก บทความจาก ideas.ted.com เหมือนเดิมเลยนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าอ่านตัวบทความแล้วก็ดู TED Talk เยอะมากเลยนะครับ บทความในวันนี้นะครับมีชื่อว่า Seven Ways to Build Greater Trust in All of Your Partnerships นะครับก็จริงๆแล้วเขาพูดถึง 7 วิธีแล้วกันเนาะเป็นไกด์ไลน์นะครับที่ช่วยให้เราสร้างความไว้วางใจระดับที่สูงมากขึ้นเนาะเกี่ยวกับ คนที่ เกี่ยวกับความสัมพันธ์รอบตัวเรานะครับซึ่ง เรื่องนี้จริงๆมันมาจากหนังสือเล่มที่ชื่อว่า Partnering นะครับเขียนโดยคุณชอนโอแวกนะครับเป็น President and Founding CEO ของ Virgin Unite นั่นเองนะครับก็สรุปมาให้ฟังทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีละข้อเลยนะว่า 7 ข้อที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับข้อแรกครับเขาบอกว่าการที่เราจะสามารถ สร้าง trust ให้กับตัวเราเองหรือว่าคนรอบตัวเชื่อมั่นในตัวเราได้เนี่ยนะครับข้อที่ 1 ข้อที่สำคัญเลยก็คือ assume good intentions หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่า คุณต้องเวลาเห็นใครสักคนทำอะไรไม่ดีเนาะหรือว่า ทำอะไรแล้วผลลัพธ์มันอาจจะไม่เป็นแบบใจอย่างที่เราต้องการนะครับให้คุณ assume หรือว่าตั้งสมมติฐานไว้ก่อนเสมอว่าเฮ้ย เขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกนะเขาคงไม่ได้ อยากจะทำให้มันเป็นเรื่องแย่แบบนั้นหรอกคือมันคงไม่มีใครอยากทำงานออกมาห่วยๆทุกคนอันนี้เป็น ควรจะเป็นความเข้าใจพื้นฐานของทุกคนเลยนะครับในการที่เราจะ มองคนรอบตัวมองงานของใครสักคนหนึ่งนะครับพยายามอย่ารีบตัดสินใครสักคนหนึ่งจนมากเกินไปผมมักชอบยกตัวอย่างนี้ให้ใครหลายคนฟังบ่อยๆนะครับเช่นคุณลองจินตนาการดูว่าเวลาคุณเดินเข้าไปในที่ทำงานแล้วกันเนาะเข้าไปที่ออฟฟิศนะครับแล้วปรากฏว่ามีทีมงานของคุณแล้วกันนั่งกดโทรศัพท์อยู่ นะครับคือพอเราเห็นคนนั่งกดโทรศัพท์ในเวลางานอย่างเงี้ยครับถ้าเรารีบด่วนตัดสินเขาไปก่อนนะครับแล้วก็มีความอาจจะมองในแง่ร้ายจนเกินไปเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยคุณมาเล่นโทรศัพท์ในเวลางานได้ไงอย่างเงี้ยแล้วงานมันจะเสร็จหรอใช่ไหมครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วครับการที่เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเนี่ยมันมีโอกาสเป็นเรื่องอะไรได้ตั้งเยอะแยะเต็มไปหมดเลยถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นเขาอาจจะคุยงานกับคน หน่วยงานอื่นก็ได้นะครับเขาอาจจะเช็คอีเมลในมือถือก็ได้หรือเขาอาจจะดู YouTube เกี่ยวกับ ข้อมูลของสิ่งที่เขากำลังค้นหาอยู่ก็เป็นไปได้หรือว่าบางทีมันอาจจะมีเรื่องด่วนที่บ้านเข้ามาก็โหมันต้องด่วนมากถึงขนาดต้องรีบคุยก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะดีกว่าไหมครับถ้าเราพยายามไม่รีบด่วนตัดสิน วิธีการลงมือทำของใครสักอย่างหนึ่งหรือว่าเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งอย่างรวดเร็วนะครับการที่เราด่วนตัดสินคนอื่นไปในแบบที่อาจจะในแง่ลบจนเกินไปเนี่ยครับเป็นส่วนที่จะทำให้เราเนี่ยมองว่าเราแบบไม่ค่อยมีความโอเพ่นสักเท่าไหร่เนาะแล้วก็จะทำให้คนไม่ค่อย trust ในตัวคุณด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อที่1ครับพยายาม ตั้งสมมุติฐานกับสิ่งต่างๆเนี่ยว่ามันเป็น good intentions เนาะคือเป็น อะไรอะแนวคิดที่ดีนะเป็นความพยายามที่ดีหรือว่าเป็นความตั้งใจที่ดีเสมอนะครับคือคนทุกคนเนี่ยมันไม่มีใครอยากทำอะไรห่วยๆออกมาหรอกเนาะไม่มีใครอยากทำอะไรแย่ๆหรอกนะครับนี่คืออย่างแรกเลยนะครับอย่างที่2ครับทุกคน create a safe honest space for trust to grow ก็คือการสร้างนะครับ พื้นที่ที่รู้สึกปลอดภัยนะครับพื้นที่ที่ได้รับความ เชื่อใจซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะครับได้รับความไว้วางใจเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เติบโตขึ้นมาได้ นะครับพื้นที่แบบนี้เกิดได้ไงครับมันต้องเกิดจากการที่เรากล้าที่จะพูดเรื่องยากๆด้วยกันอย่างจริงใจทุกคนนะมันต้องเกิดจากการที่ต้อง สร้าง อะไรล่ะ ความสร้างพฤติกรรมแล้วกันให้ทุกคนสามารถที่จะเปิดใจนะครับพูดคุยเรื่องต่างๆกันได้อย่างสบายใจไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีนะครับการจะทำเรื่องแบบนี้ได้เนี่ยไม่ได้อยู่ดีก็สามารถทำได้แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ความสม่ำเสมอนะที่จะทำให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ให้ทุกคนเริ่มเข้าใจนะครับเห็นภาพแล้วก็เกิดเป็นพฤติกรรมขึ้นมาได้ว่าอ๋อเวลาคุณคุยกับผมหรือว่าผมคุยกับคุณเนี่ยหรือว่าทีมงานเราคุยกันเนี่ยเราสามารถคุยกันได้ทางเรื่องดีนะครับเรื่อง แย่ๆเรื่องที่ลำบากใจนะครับเราสามารถเปิดใจคุยกันได้เราไม่ได้ต้องมาแบบนั่งปั้นหน้าปั้นคำพูดอะไร ต่อกันเรื่องแย่ๆไม่สามารถพูดได้แบบนั้นไม่ใช่ space หรือว่าที่ที่เราสามารถที่จะไว้วางใจกันและกันได้นะครับเราต้องสามารถเปิดใจคุยกันได้ในทุกๆเรื่องเลยนี่คือข้อที่2ครับสร้าง space ที่ทำให้คนรู้สึกปลอดภัยแล้วก็สามารถคุยกันอย่างจริงใจได้นั่นเองนะครับ ถัดมาข้อ3ครับ be transparent and clear นะครับก็จริงๆแล้วมันก็ลิงก์มากับข้อ2เนาะคือเวลาคุณจะ สื่อสารอะไรกัน ต่อกันได้เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่จะทำให้มันเกิดความเชื่อใจนะครับต่อกันและกันเนี่ยก็คือ มันต้องไงฮะ be transparent and clear ไงนะครับต้องโปร่งใส แล้วก็ชัดเจนครับนะคือหลายครั้งเนี่ยเทมเป็นเลยนะครับจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเป็นมนุษย์ที่ไม่ค่อยกล้าพูดอะไรตรงๆเท่าไหร่นะครับยิ่งเวลาพูดเรื่องแย่ๆนะเรื่องที่จะ feedback คนอื่นหรืออะไรเงี้ยนะครับบางทีก็จะรู้สึกลำบากใจเนาะที่จะพูดมันตรงๆแบบโอ้โหแบบ พูดแบบไม่อ้อมค้อมนะครับคือจริงๆต้องบอกว่าตัวเองเป็นมนุษย์ที่ พยายามอ้อมค้อมพอสมควรนะครับจนกระทั่งเร็วๆนี้เองนะครับได้มีโอกาสเรียนรู้นะเติบโตมาเรื่อยๆก็จึงเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเวลาเราสามารถจะ พูดคุยหรือว่า feedback ใครสักคนได้เนี่ยนะครับเราสามารถ transparent แล้วก็ชัดเจนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าการที่เราจะคุยกันแบบ transparent หรือว่า clear ได้เนี่ยนะครับมันมี สิ่งสำคัญอยู่ข้อหนึ่งนะที่อาจจะเสริมให้นะครับ ก็คือ คุณต้องใส่ความแคร์เข้าไปด้วยนะ คือขอให้มั่นใจว่าทุกเรื่องเวลาเรา feedback ใครสักคน หรือว่าเราเปิดใจคุยกันเรื่องยากๆกับใครสักคนเนี่ย ขอให้คุยกันอยู่บนพื้นฐานของความเข้าอกเข้าใจนะครับ ความเป็นห่วงกันและกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าทีมงานของคุณอาจจะทำงานผิดพลาดอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราสามารถ feedback ได้ตรงๆเลยครับว่าเฮ้ยผมว่าเรื่องนี้อาจจะ ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าเพราะว่ามันสำคัญยังไงนะครับ เรื่องนั้นมันถ้าคุณทำพลาดมันมีข้อเสียยังไง ถ้าคุณทำได้ดีมันจะทำให้ตัวคุณดีขึ้นยังไงนะครับ งานสำเร็จขึ้นยังไงนะครับ แล้วก็ภาพรวมในทีมมันจะดีขึ้นยังไงนะ คือเราต้องสามารถที่จะพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนได้ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ วิธีการพูดสำคัญว่าคุณน่ะแคร์เขาหรือเปล่านะครับ ซึ่งการแสดงความแคร์ของคนออกมาเนี่ย มันแสดงได้ทั้งผ่านทาง รูปแบบการพูด คำที่คุณเลือกใช้ในการพูดนะครับ คือการพูดตรงกับการเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมเนี่ย มันเป็นคนละเรื่องกันนะทุกคน ทุกคนสามารถพูดตรงโดยเลือกใช้คำพูดที่มีความห่วงใยแล้วก็ soft ได้นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญมากที่จะทำให้ผมว่าการพูดคุยกันมันเกิดความ transparent นะครับ โปร่งใสแล้วก็เคลียร์เนาะ ชัดเจนกันได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่เกิดความบาดหมางอะไรกันนะ เพราะว่าเราแคร์กันไงนะครับ นี่คือข้อที่3ครับ ถัดมาข้อ4ครับ make hard conversations the norm นะครับ ก็จริงๆยังลิงก์กันอยู่เนาะหลายๆข้อเนี่ยนะครับ ก็เป็นการทำให้การพูดคุยกันในเรื่องยากๆเป็นเรื่องปกติอะทุกคนนะ คืออย่าทำให้รู้สึกว่าการมาคุยกันในเรื่องของปัญหาเรื่องอะไรที่แบบต้องมาคิดเห็นไม่ตรงกันเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่โอ้โหลำบากใจนะครับ ต้องเข้าใจเสมอว่าเราต้องสามารถแสดงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันได้นะครับ แล้วเราก็ต้องแคร์กันไง เปิดใจคุยกันนะครับ เพราะว่าเราต่างต้องเข้าใจเหมือนกันว่าเรา คุยกันเรื่องยากๆเนี่ย เพราะเราต้องการให้ผลลัพธ์ทุกอย่างมันออกมาดี มันไม่ใช่เป็น เรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวเลย แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการทำงาน การช่วยกันนะครับ การที่ทำให้ตัวทีมดีขึ้น ตัวผลงานมันดีขึ้นนะครับ ซึ่ง การที่เราสามารถคุยเรื่องยากๆกันได้เป็นเรื่องปกติเนี่ย มันยิ่งทำให้เราสามารถสร้างสิ่งดีๆได้มากขึ้นนะครับ มันคงไม่สามารถสร้างสิ่งใหม่ได้เนาะ ถ้าทุกคนเอาแต่เชื่อแต่ ยึดกันแต่เรื่องเดิมๆนะครับ เชื่อกันแต่เรื่องเดิมๆตลอดเวลา ไม่มีใครโต้แย้งอะไรขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดคุยกันเรื่องยากๆเนี่ย แล้วทำให้มันเป็นเรื่องปกติได้เนี่ย จึงเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ แต่ว่าการจะทำแบบนี้ได้นะ ก็ต้องย้อนกลับไปในข้อที่มันผ่านมานะครับ คุณก็ต้องมีทั้งอะไรฮะ safe environment ใช่ไหม คุณต้องมีการพูดคุยที่ transparent นะครับ โปร่งใส แล้วก็ชัดเจนได้นะครับ ผมเสริมคำว่า care เข้าไปด้วยนะ ต้องแคร์กันในการพูดคุยกันเนี่ย จึงทำให้การพูดคุยที่เป็นการพูดคุยยากๆลำบากลำบากเนี่ย กลายเป็นเรื่องปกติได้นั่นเอง นี่คือข้อ4นะครับ ถัดมาข้อ5ทุกคน allow mistakes to build trust นะครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าต้องอนุญาตให้เกิดความผิดพลาด เพื่อให้เกิดความเชื่อใจ ความเชื่อถือขึ้นมา คือข้อนี้จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาคุณอยากจะให้ พูดไงดีอะ สมมุติเราเป็นหัวหน้าคนแล้วกันนะครับแล้ว คุณไม่เคยมอบงานยากๆให้ลูกน้องทำเลยเงี้ยนะครับ มันหมายความว่าอะไรครับมันหมายความว่าเฮ้ยคุณไม่เชื่อใจเขาเปล่า หรือว่าลูกน้องเขาอาจจะมองคุณว่าเฮ้ย เขาอาจจะไม่ได้รับความเชื่อใจมากพอหรือเปล่าเขาอาจจะยังไม่มีศักยภาพมากพอหรือเปล่าเขาเลยไม่ได้รับการทำอะไรที่แบบมันยากมัน challenge เลยอะนะซึ่งมันมีหลายครั้งนะครับที่ผมว่าคนที่ยิ่งเราเป็นหัวหน้าคนเนาะเราไม่ค่อยยอมให้มันเกิดความผิดพลาดเท่าไหร่นะครับซึ่งคุณต้องจำไว้เสมอครับว่าเวลาเราพูดถึงความผิดพลาดเนี่ยนะครับความผิดพลาดนะครับมันจะไม่ใช่ความผิดพลาดถ้า เราสามารถทำให้มันเกิด learning บางอย่างได้นะครับเราต้องทำให้ความผิดพลาดเหล่านั้นนะเกิดเป็นบทเรียนนะครับเกิดเป็นความรู้นะที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นคนที่เติบโตได้นะครับคนหนึ่งคนเนี่ยมันไม่ได้เรียนรู้จากการทำสำเร็จตลอดเวลาหรอกทุกคนแต่ว่าความผิดพลาดนี่แหละที่จะทำให้คนหนึ่งคนเนี่ยสามารถเรียนรู้แล้วก็เติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งหนึ่งในวิธีการที่เราจะสามารถทำให้คนเชื่อใจตัวเราได้นะครับหรือแม้กระทั่งเราให้ความเชื่อใจคนเชื่อกันและกันได้มากขึ้นเนี่ยนะครับก็คือคุณต้องยอมให้มันเกิดความผิดพลาด เกิดขึ้นได้นะคุณอาจจะมอบงานยากๆให้กับทีมงานของคุณแล้วก็ปล่อยให้ทีมงานของคุณได้ลองทำดูนะครับไม่เข้าไป micro management ไม่เข้าไปโอ้โหติดตามนะครับสั่งการทุกขั้นตอนให้เขาได้ลองคิดลองทำลองผิดพลาดนะครับแล้วผิดพลาดไงครับเขาก็จะได้รับการเรียนรู้เนาะแล้วก็คอยให้กำลังใจคอย support คอยช่วยเหลือเขากระบวนการเหล่านี้ครับจะเป็นกระบวนการที่ค่อยๆสร้างให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่าง หัวหน้าทีมงานหรือแม้กระทั่งคนรอบตัวของเรานะครับไม่เข้าไปก้าวก่ายหน้าที่ที่เราได้ แบ่งให้คนได้ลองทำแล้วอะไรแบบนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องของการให้ความเชื่อใจกันและกันมากขึ้นนะครับแล้วความเชื่อใจเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาผ่านกระบวนการที่ อนุญาตให้มันเกิดความผิดพลาดในการทำงานร่วมกันนะผมเน้นย้ำคำว่าในระดับที่รับได้นั่นเองนะครับเราก็ต้องในฐานะสมมุติเราเป็นหัวหน้าแล้วกันเราจะต้องดูให้ดีครับว่างานประเภทไหนที่เรายอมให้ผิดพลาดได้ในระดับแค่ไหนนะครับเรื่องไหนอาจจะผิดพลาดได้โอ้ไม่ได้เลยเงี้ยอาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับเรื่องไหนที่ยอมให้ผิดพลาดได้นะครับเราเข้าไปแก้ไขได้ทันพอมี lead time ในการทำงานในการช่วยเหลือได้ทันเนี่ยก็ปล่อยงานนั้นไปลองให้ได้มีเกิดโอกาสในการเรียนรู้เกิดการสร้างความผิดพลาดขึ้นได้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิด trust ระหว่างกันได้ดีด้วยมากๆเลยนะครับนี่คือข้อ5ทุกคน ถัดมาครับข้อ6ครับ watch your body language คืออะไรครับก็ดูถึง ภาษากายที่คุณใช้ในการสื่อสาร นะคุณเคย เหมือนคุยกับใครแล้วแบบเวลา เหมือนเทมพูดไงดีภาษากายเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้สื่อสารถึงอารมณ์นะหรือว่าสารได้ดีมากๆเลยสิ่งหนึ่งนะครับนอกจากคำพูดเนาะ ภาษากายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แสดงออกถึงอารมณ์ได้อย่างชัดเจนนะเช่นโอ้โหคุณแบบฮึดฮัดฮึดฮัดเลยนะแต่คุณบอกคนอื่นว่าคุณไม่ได้รู้สึกไม่ดีนะคุณแบบหน้าแบบกระฟัดกระเฟียบตามองบนตาแบบ หน้าแดงก่ำแบบหายใจแรงแต่คุณบอกคนอื่นว่าคุณไม่ได้รู้สึกไม่ดีคุณสบายดีอย่างเงี้ยไม่มีใครเชื่อคำพูดคุณนะครับเพราะว่าภาษากายที่คุณแสดงออกมาเนี่ยมันบ่งบอกความรู้สึกของคุณได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณจะสื่อสารกับใครนะครับให้ระวังนะแล้วก็คอยดูเรื่องของภาษากายที่คุณได้แสดงออกมาให้ มากขึ้นด้วยนะครับเพราะอย่างที่บอกนะภาษากายเนี่ยบางทีมันแสดง สิ่งที่คุณสื่อสารได้มากกว่าคำพูดของคุณจริงๆซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นภาษากายสำคัญมากดูดีๆนะครับและข้อสุดท้ายครับข้อที่ 7 trust yourself ครับ มันมีคนเคยพูดไว้ผมไม่รู้ใครนะครับแต่ว่าเขาบอกว่า เราไม่สามารถให้ในสิ่งที่เราไม่มีได้ทุกคน นะคือสมมุติว่าเราไม่มีเงินใช่ไหมครับเราก็ให้เงินคนอื่นไม่ได้เราไม่มี ความรู้เราก็มอบความรู้ให้กับคนอื่นไม่ได้ส่งมอบความรู้ให้กับคนอื่นไม่ได้สอนเขาไม่ได้เช่นเดียวกันครับถ้าคุณไม่มีความเชื่อใจในตัวคุณเองอ่ะคุณก็จะไม่สามารถเชื่อใจในตัวคนอื่นได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากจะส่งมอบอะไรให้กับใครคุณต้องมีสิ่งนั้นอยู่กับตัวก่อนเสมอนะครับคำถามคือ คุณเชื่อในความสามารถของตัวเองแล้วหรือยังครับคุณเชื่อในความเป็นผู้นำที่ดีของตัวเองแล้วหรือยังครับคุณเชื่อว่าการที่เรามีความไว้เนื้อเชื่อใจต่อกันและกันเนี่ยมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็เติบโตไปด้วยกันจริงๆหรือเปล่าครับคุณเชื่อในเรื่องนั้นแล้วหรือยังครับนี่คือข้อที่7นะครับซึ่งจริงๆแล้วเทมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเป็นอันดับที่1ด้วยซ้ำนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ mindset นะครับเป็นเรื่องของความเชื่อที่คุณมีต่อตัวคุณเองและคนรอบตัวนะครับส่วนข้ออื่นที่ผ่านมาเนี่ยมักจะเป็น skill set เนาะในการ communicate กับคนอื่นนะครับทักษะในการแสดงความจริงใจนะครับแสดงการเลือกใช้คำพูดนะแต่ว่าข้อนี้ครับคือพื้นฐานสำคัญที่สุดที่ทุกคนควรจะมีอยู่ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นสรุปทั้งหมด7ข้อนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อที่1นะ assume good intentions นะครับ ให้คิดเสมอว่าทุกคนมีความมุ่งหวังมีเจตนาดีนะครับข้อที่2ครับ create a self honest space for trust to grow นะครับสร้าง พื้นที่ให้ที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความจริงใจต่อกันนะครับเพื่อให้ ความเชื่อใจกันเนี่ยมันได้เติบโตนะครับอันที่3ครับ be transparent and clear นะครับก็คือต้องมีความโปร่งใสแล้วก็ชัดเจนนะครับอันที่4ครับ make hard conversations the norm นะครับก็คือทำให้การคุยกันในเรื่องยากๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติซะทุกคนอันที่5ครับ allow mistakes to build trust นะครับก็คือยอมให้มันเกิดความผิดพลาดได้เพื่อให้มีโอกาสในการ สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจต่อกันและกันนะครับ อันที่ 6 ครับ watch your body language นะก็คือให้ดูภาษากายที่คุณใช้ด้วยเสมอนะครับ ข้อที่ 7 ครับ trust yourself ครับ จงเชื่อในตัวคุณเองนะครับ และนี่ก็คือ 7 วิธีที่จะทำให้คุณสามารถสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับตัวคุณนะ แล้วก็คนรอบตัวได้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นวิธีการแล้วกันที่เอามาให้ทุกคนได้ไปเป็น checklist แล้วก็ไปลองปรับใช้กันดูเนาะ ใครขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ลองเอาไปเสริมกันดูนะครับ ก็เชื่อว่าจะทำให้เราได้รับความเชื่อใจจากคนรอบตัวหรือแม้กระทั่งตัวเราเนี่ยเชื่อตัวเองได้มากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะ ยังไงก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบเนี้ยที่จะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังในทุกๆอาทิตย์นั่นเองนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปฝากหนังสือเหมือนเดิมครับ รื้อ สร้าง ต่าง โต REINVENT นะครับ ก็หาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปไม่ว่าจะเป็น SE-ED Book นายอิน Kinokuniya หรือว่า B2S นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับ สุดท้ายขอให้ความสุขในการทำงานและความสำเร็จในแบบที่ต้องการเป็นของพวกคุณทุกคนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ